กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบห้า รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันจันทร์ค่ะ เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ ปีสองห้าสามหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามรูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดฐานบัวนะคะพี่ค่ะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพ่อแก่นะคะ เสมาพ่อแก่ค่ะ ปีสองห้าหนึ่งสามค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สี่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าพระรอดค่ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจ้ะ ปีสองห้าสองหนึ่งค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ด หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเช่นกันนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ค่ะ วันนี้ต้องขออภัยนะคะ มีเสียง รบกวนนิดนึงนะคะ รายการที่เจ็ดหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดสมเด็จเกศชโยจ้ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าจ้ะ รายการที่เก้า รูปหล่อหลวงพ่ออุ้ยโทษทีค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินรายการที่เก้าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบพระนางพญาจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดหลวงปู่ฟั่นอาจาโรค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ด รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายค่ะ พี่ๆค่ะ รายการที่สิบเอ็ดจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นพระซุ้มกอค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามหลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องค่ะ ปีสองห้าสามห้านะคะ พี่ๆค่ะ รุ่นพิเศษจ้ะ หลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นสมเด็จเกศชโยค่ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นสมเด็จบางขุนพรหมปางไสยญาตินะคะ ปางไสยญาติค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ ด้านหลังมีตราประทับของวัดนะคะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกหลวงพ่อนำวัดดอนศาลานะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ หลวงพ่อนำวัดดอนศาลาจากพี่ขารายการที่สิบหกจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นพระเปิมนะคะ พระเปิมเนื้อดินค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆค่ะมาในเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรายการที่ยี่สิบค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นสมเด็จวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งนะคะ เนื้อเคลือบค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองหลวงพ่อรวยไหว้ข้างค่ะ มีต่อโค้ดเก้าหกค่ะพี่ค่ะ หลวงพ่อรวยไหว้ข้างค่ะรายการที่ยี่สิบสองนะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจ้ะ ด้านหลังเป็นพัดยศนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าเป็นเลสเสือหลวงปู่บุญมานะคะ เลสเสือหลวงปู่บุญมานะคะพี่ๆค่ะ มาในกล่องนะคะ งานใหม่งานสวยค่ะ ปีสองห้าหกสี่นะคะพี่ๆค่ะ เลสเสือหลวงปู่บุญมาค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าของวันนี้นะคะ จ้ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาพร้อมกล่องนะคะ จ้ะ ครบแล้วทั้ง ยี่สิบห้า รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ